อ่ะ
ตีประเด็นไปทางนี้
ผมจะพูด
แล้วก็จะตีประเด็นว่ากลัวลุงกับป้าเลิกกัน
เดี๋ยวผมจะ
ก็เลยต้องหายไหล
เดี๋ยวรถเดี๋ยวพี่จะขอพูดประเด็นนี้เอง ที่มึงบอกว่ามึงได้ยินลุงพูดว่าถ้าลุงป้ากลับไปคบกับครอบครัวแล้วลุงจะเลิกกับป้ามึงรักป้ามึงห่วงป้ามึงเลยไม่เอาไหล
อ่า
อีเวนเขาอยู่กันมายี่สิบปี เขากินข้าวกับไข่เจียวเขากินข้าวกับปลาผอง
อืม
เขาเดินจับมือกันในวันที่ไปกองปราบไปมอบตัว เขากอดคอกันร้องไห้ มึงคิดว่าเรื่องแค่นี้เขาจะเลิกกันเหรอมึงเอาสมองอะไรคิด และคำพูดที่เขาพูดกับมึงจริงไม่จริงกูไม่รู้ การที่กูพูดวันนี้ กูไม่ได้มายุมึงให้มึงเปิดคลิปอย่าเสือกเปิด แต่กูไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดและมึงคิดไม่เป็นเหรอมึงเอาสมองคิดดิว่าหนูรักป้ามึงร้องห่มร้องไห้ว่าหนูรักป้าหนูหนูไม่อยากให้ให้ป้าลุงเลิกกันอีเวนเขาอยู่มายี่สิบปี มึงคิดไม่เป็นเหรอ มึงจะแสดงไปถึงไหน จะบีบน้ำตาไปถึงไหนมึงจะอ้อล้อไปถึงไหน มึงจะอ้อล้อไงเขารู้นิสัยของมึงหมดแล้วโดยเฉพาะกูเนี่ยแม่งโคตรเจ็บเลย เจ็บที่สุดที่ถูกคนหักหลัง
เห็นไหมครับ เมื่อเช้านี่เห็นไหมเขาบอกว่าที่เขาต้องเอามากีดกันไอ้ไหลเนี่ยเพราะเขารักป้าเขาไม่อยากให้ไอ้ไหลเข้ามาแล้วเดี๋ยวป้ากับลุงจะต้องเลิกกันเนี่ยเมื่อเช้านี่เขาพูดอย่างนี้นะ
คำอ้างครับ
เออที่เขากีดกันไอ้ไหลเนี่ย
คำอ้างครับคำพูดนั่นเองดูดีครับ
อืม
ถ้ามึงรักเขาสองคนจริงๆถ้ามึงรักป้าจริงๆอะ
คือ
ทำไมไอ้ไหลมันน้องป้าเนี่ย เขาสายเลือดกันเนี่ยเขาคานตามกันมาเนี่ย ทำไมมึงไม่ช่วยคุยกับช่างใหญ่ล่ะช่าง ใจเย็นนะ ช่างยังไงเขาพี่น้องกันนะ ค่อยๆคุยกันช่างยังไงเป็นเรื่องภายในครอบครัว ถ้าเมื่อถ้ามึงพูดบอกว่าช่างใหญ่พูดแบบนี้กับมึงว่าถ้าป้ากลับไปหาครอบครัวเนี่ย ป้าลุงจะเลิกกับป้ามึงต้องคุยกับช่างใหญ่สิ ว่าช่างใหญ่ใจเย็นๆหนูหนูช่างใหญ่ใจเย็นเดี๋ยวค่อยๆคุยกันเป็นเรื่องครอบครัว ผมเชื่อว่าป้ามีเหตุผลยังไงยังไงเขาก็พี่น้องกันนะมึงต้องเอาเหตุผลเนี้ยคุยกับช่างใหญ่สิไม่ใช่มึงไปใส่ไฟมึงไปมึงไปนั่นอะไรที่ช่างใหญ่ที่เมื่อก่อนนี่นะครับการที่ผมอยู่กับลุงเนี่ย อันไหนถ้าลุงลุงทำผิดเนี่ยพวกผมกับชิดกับจิโกเนี่ยกับป้าเนี่ยจะช่วยกันพูด แม้กระทั่งพี่เหน่งเหมือนกันจะช่วยกันขัดลุง เราจะไปตามลุงทุกเรื่องไม่ได้บางทีลุงคิดกับบางทีลุงก็คิดเป๋ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้ตรง อะไรที่เราเรานั่นลุงได้แล้วคนที่จะขัดลุงเพราะเราก็รู้นิสัยลุงบางทีลุงแกคิดแบบอีกแบบหนึ่งเราคิดอีกแบบหนึ่ง อันไหนที่เสียงส่วนมากเราก็จะเอาเสียงส่วนมากมาขัดลุง ในกรณีนี้ก็เหมือนกันผมถามกลับหน่อยครับทุกท่าน ในเมื่อมึงรู้ว่าลุงพูดอย่างนั้นกับมึงเนี่ยทำไมมึงไม่กล่อมลุงล่ะลุง มันมาถึงขั้นนี้แล้วแล้วตอนนี้ไอ้ไหลมันก็ไม่ได้ด่าลุงไม่ได้ด่าป้าแล้วมันมาช่วยลุงขายของ ลุงลุงจะเกลียดมันไม่ว่าแต่แต่ยังไงเขากับพี่น้องกันนะลุงทำไมมึงไม่พูดคำนี้วะ ที่ผ่ายกับพวกเขาพูดกับมึงปุ๊บมึงลงดาบเลยมึงหักหลังเลยมึงหักมึงหักมึงหักลำกับสิ่งที่มึงเข้าไปคอมเมนต์มึงไปซื้อสติ๊กเกอร์ให้กับมันมึงหักลำเลย
อืม อืม
แล้วแม่งกูเข้าไปที่หลังกูซวย ลุงไม่พอใจเขาอีกว่ากูไปเอาไอ้ไหลอีกกูซวยเหรอแบบนี้กูซวยเหรอ พวกมึงเข้าไปกันทุกคนเนี่ยพวกมึงต้อง
อืม
พวกมึงเอาตัวรอดแบบนี้เอาแบบนี้เขาเรียกว่าเอาตัวรอดไหมครับ เอาตัวรอดไหมครับ
อืม
มึงเอาตัวรอดไหมผมถามกลับว่าพวกมึงเอาตัวรอดไหมพวกมึงเข้าไปเย้ยวเย้ยวพวกมึงเข้าไปซื้อสติ๊กเกอร์
ใช่
แต่เวลาเวลามึงบอกว่าช่างใหญ่พูดกับมึงอันนี้จริงไม่จริงผมไม่ทราบผมไม่รู้ว่าลุงพูดจริงหรือลุงพูดไม่จริงว่าถ้าป้ากลับไปหาครอบครัว ลุงอยู่ด้วยกับป้านี่ผมไม่รู้
ไม่หรอกคือคือคือยังไงล่ะเราเรามองว่าแบบนี้นะ คนเราอ่ะ ถึงถึงจะเคยทะเลาะด่าทอแต่อย่าลืมนะ เมื่อก่อน เมื่อก่อนเขาก็ยังมีสิ่งดีๆต่อกันน่ะตรงเนี้ย คุณจะต้องอธิบายให้เขาฟังแบบนี้ว่าเออ เราก็มองในสิ่งที่ดีๆต่อกันมาก่อนดีกว่าไหมเออเราไม่ต้องไปมองในสิ่งที่มันร้ายๆต่อกันเนี่ยตอนเนี้ยเราอย่าไปมองตรงนั้นเราเออให้นึกถึงเนี่ย ลุงเขาก็เคยพูด เกี่ยวกับเนี่ยแม่น้องเนี่ยบอกเออให้นึกถึงในสิ่งที่เราเคยรักกันมาก่อนครอบครัวเราอ่ะมีสิ่งดีๆต่อกันมาก่อนเนี่ยให้นึกถึงในสิ่งดีๆไว้จะดีกว่าไหมมันจะได้ไม่ต้องมาโกรธแค้นเคืองโกรธกันจะได้ไม่ต้องมามีปากมีเสียงกันอีกจะได้ไม่ต้องมากระแนะกระแหนกันเนี่ย ตรงเนี้ยก็อธิบายไปได้นี่ใช่ไหมเออ ก็บอกพูดบอกกับลุงมันอย่างนี้สิบอกเออลุงเมื่อก่อนมันก็ยังมีสิ่งดีๆต่อกันไม่ใช่เหรอจริงไหม นั่นแหละให้นึกในถึงให้นึกถึงในสิ่งที่ดีๆต่อกันไว้อะจะดีกว่า เออมันจะมีอะไรที่มันจะมีโมเมนต์ดีๆเข้ามาในความรู้สึกนั้นไงมันจะได้ไม่มีความเกลียดชังไปมากกว่าเดิมเข้าใจไหมล่ะ
คืออย่างนี้ป๋า
ยิ่งไปทำอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยมันยิ่งเกลียดกันไง
ใช่ครับคืออย่างนี้ป๋า ผมได้เห็นนิสัยเขาตั้งแต่วันนั้นแล้วคุณจะเอาลุงมาอ้างไม่ได้หรอกคุณต้องเป็นตัวของตัวคุณเอง
อืม
ในเมื่อวันนี้ลุงไม่เข้าใจไหลผมอะบอกป้าก้อยจริงไหมป้าก้อยอยู่ไหม ป้าก้อย ให้ไหลมันทำคลิปขอโทษลุงกับป้า ถ้ามันสำนึกผิดจริง และพิสูจน์ให้คนเห็น
อืม
ถ้ามันสำนึกผิดจริงๆตกเย็นมามันก็ไลฟ์สดนะ มันก็ขอโทษลุงขอโทษป้า แล้วคุณจะไปเอาอะไรกับมันอีก คุณต้องเป็นตัวของตัวคุณเองคุณต้องอยู่กับความจริงมึงบอกว่าอยู่กับความจริงนี่หรือความจริง ความจริงคือครอบครัวถ้าครอบครัวมึงเจออย่างเขาบ้างมึงจะรู้รู้สึกยังไง นะครับแล้ววันนี้มันทำให้ผมรู้ว่ามึงหักหลังพวกกูก่อน หักหลังยังไง มึงเข้าไปหายไหลกูเนี่ยเข้าไปคนสุดท้าย กูได้เห็นพฤติกรรมในการคอมเมนต์ของพวกมึงหมดที่เข้าไปคอมเมนต์ช่องไอ้ไหลหมด แล้ววันนี้กูเข้าไปที่หลังเนี่ยในเมื่อกูฟังว่าเออเพื่อนๆพี่ๆเห็นด้วยกับการที่มันออกมาไม่ด่าลุงไม่ด่าป้าอะในเมื่อทุกคนเห็นด้วย เราควรที่จะเข้าไปผมบุกผมโผล่เข้าไปคอมเมนต์เลย ใครจำได้บ้าง แต่วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นพวกมึงทิ้งกูพวกมึงทิ้งป๋าพวกมึงทิ้งโรถทิ้งนางมาร ออกมาเพื่อเอาตัวเองรอด ให้ดูดีให้ดูดีในสายตาของช่าง เหรอ แต่มึงลองมองคิดกลับไปว่านี่คือชีวิตจริง สักวันหนึ่ง ลุงมีชัย ครอบครัวเขาต้องกลับมาดีกันผลและผมก็เชื่อ ว่านิสัยลุงเป็นคนที่เมตตา ตอนนี้มันมีคดีฟางมันอยู่ เราปล่อยวางเรื่องนี้ไปก่อนอย่าอย่าไปคิดแทนใครเขา แต่ถ้าเรื่องนี้คดีจบพวกเรามีชัยกัน จำคำผมไว้ เขาคือครอบครัวเดียวกัน และผมถามกับพวก เอฟ ซี ฝั่งนู้น หรือ เอฟ ซี ที่ไม่เข้าใจ คุณลองมาตกเป็นป้ามั้งสิครับ แล้วคุณจะเข้าใจ ตาชาญ ตาชาญคือ
แล้วอย่างหนึ่งอ่ะ วันเนี้ยวันเนี้ยที่น้องเขาพูดอ่ะเขาบอกเนี่ยทำไมทำไมเอ่อคนของฝ่ายเราเนี่ยไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่เขาทำเลยที่เขาเปิดคลิปเสียงไปเนี่ยแต่ทำไมอ่ะ เอฟ ซี ฝ่ายโน้นอ่ะ หรือที่เพจเนี่ย เฟซบุ๊ก เนี่ยที่เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามทำไมเขาเข้าใจ เราที่เราเปิดคลิปเสียงไปเนี่ยทุกคนเห็นเห็นดีด้วยหมดแน่นอน ก็เขาคนฝั่งตรงกันข้ามอ่ะเขายิ่งอยากจะเห็นมึงแฉแฉแฉกันเองอ่ะใครๆบ้างอาจจะไม่ชอบเราก็ชอบเวลาพวกมันแฉกันเองเราก็ชอบจริงไหม โธ่ แหมเขาไม่ได้มาเข้าใจมึงหรอก
รถ
เขาอยากให้มึงแฉก็เหมือนพวกเรานี่แหละอยากให้มันแฉกันเองอ่ะเรายังชอบเลย
ผมเชื่อว่า
จริงไหมล่ะ
ผมเชื่อว่าไลฟ์